รถเกราะล้อยาง วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ถือเป็นหนึ่งในยานเกราะที่ได้รับการยอมรับในด้านความคล่องตัวและความอเนกประสงค์มายาวนาน ตั้งแต่ยุคแรกที่ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยบริษัทคาดิลแลกเกตของสหรัฐอเมริกาจนกลายมาเป็นหนึ่งในยานพาหนะหลักที่หลายประเทศทั่วโลกเลือกใช้งาน โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้รับการอัปเกรดและพัฒนาใหม่อีกครั้ง กลายเป็นยานเกราะรุ่นล่าสุดที่พร้อมตอบโจทย์สนามรบยุคใหม่ ทั้งในด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยและประสิทธิภาพการรบ รุ่นใหม่ของ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ในปี สองพันยี่สิบหก นั้นได้รับการออกแบบใหม่โดยใช้ประสบการณ์จากหลายสิบปีที่ผ่านมาร่วมกับเทคโนโลยีล่าสุด ตัวรถยังคงใช้โครงสร้างแบบล้อยาง สี่คูณสี่ ที่ช่วยให้มีความคล่องตัวสูงสามารถเคลื่อนที่ได้ในหลายสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางพื้นที่ขรุขระหรือแม้กระทั่งสภาพภูมิประเทศที่ท้าทาย ตัวโครงสร้างของรถมีการใช้วัสดุผสมชนิดใหม่ที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบากว่าเหล็กกล้าแบบเดิม ช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และประหยัดเชื้อเพลิงได้มากขึ้น ในส่วนของระบบเกราะป้องกัน วี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น สองพันยี่สิบหก ได้รับการเสริมเกราะใหม่ให้สามารถต้านทานกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ได้รอบทิศทางรวมถึงป้องกันการโจมตีจากอาวุธเบาและสะเก็ดระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวรถสามารถติดตั้งเกราะเสริมเพิ่มเติมได้ในกรณีที่ต้องปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เสี่ยงสูง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมี เอ็น บี ซี Protection สำหรับป้องกันภัยคุกคามในรูปแบบพิเศษ ห้องโดยสารภายในได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยและใช้งานง่าย ระบบควบคุมและแผงหน้าปัดเปลี่ยนมาใช้จอแสดงผลแบบดิจิทัลครบชุด พร้อมระบบการสื่อสารภายในและภายนอกที่รองรับการเข้ารหัสสัญญาณแบบใหม่ ตัวรถสามารถบรรทุกกำลังพลได้มากถึง สิบ นายพร้อมอาวุธประจำกายและสัมภาระและยังมีช่องยิงอาวุธจากภายในรถสำหรับการป้องกันตัวเมื่อถูกล้อม อาวุธประจำรถ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมป้อมปืนอัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตรที่ควบคุมด้วยระบบรีโมท อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส พร้อมระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติผ่านกล้องอินฟราเรดและกล้องความละเอียดสูง มีระบบเสถียรภาพสำหรับยิงแม่นยำขณะเคลื่อนที่ สามารถเลือกยิงแบบอัตโนมัติหรือควบคุมจากผู้ปฏิบัติการได้ตามสถานการณ์ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดควัน หก ท่อเพื่อพรางตัวขณะปฏิบัติการ ระบบขับเคลื่อนของ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ใหม่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ให้กำลังถึง สี่ร้อย แรงม้าส่งผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดทำให้รถสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและมีความสามารถในการปีนไต่ความลาดชันได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเดินข้ามสิ่งกีดขวางหรือพื้นที่น้ำตื้นได้สบาย นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนแบบอิสระทั้ง สี่ ล้อที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมีเสถียรภาพสูงแม้ในพื้นที่ขรุขระ อีกหนึ่งจุดเด่นของ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น สองพันยี่สิบหก คือความสามารถในการบำรุงรักษาและปรับแต่งได้อย่างหลากหลาย โดยออกแบบให้สามารถถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนได้ง่ายและรวดเร็ว ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับการใช้งานในสนามรบที่ต้องการความพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ระบบไฟฟ้าภายในรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม เช่นโดรนสอดแนมระบบเรดาร์ขนาดเล็ก หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ควบคุมจากระยะไกลเพื่อใช้ในภารกิจพิเศษ ในด้านการใช้งานจริง วี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ยังคงความอเนกประสงค์ตามแบบฉบับของรถล้อยางยุคเก่า สามารถใช้ได้ทั้งในภารกิจลาดตระเวน สนับสนุนการรบการคุ้มกันขบวน หรือแม้กระทั่งใช้เป็นรถบัญชาการเคลื่อนที่ โดยผู้ใช้งานสามารถเลือกปรับแต่งตามลักษณะภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นติดตั้งป้อมปืนใหญ่ ปืนกลหนักเครื่องยิงจรวด หรือแม้แต่ระบบสื่อสารแบบพิเศษ ปัจจุบันหลายประเทศเริ่มให้ความสนใจในรุ่นใหม่ของ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยเฉพาะประเทศที่มีข้อจำกัดในด้านงบประมาณแต่ยังต้องการยานพาหนะที่มีสมรรถนะสูงและดูแลรักษาง่าย เช่นในภูมิภาคเอเชีย แอฟริกา และตะวันออกกลาง ซึ่งหลายประเทศเหล่านี้เคยมีประสบการณ์ใช้งาน วี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นก่อนจึงสามารถปรับเปลี่ยนมาใช้งานรุ่นใหม่ได้โดยไม่ต้องฝึกอบรมมากนัก สิ่งที่ทำให้ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก น่าสนใจเป็นพิเศษ คือความสามารถในการปรับตัวและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แม้จะเป็นรถเกราะที่มีต้นแบบมาตั้งแต่หลายสิบปีก่อน แต่ก็สามารถยกระดับขึ้นมาสู่ยุคใหม่ได้อย่างเต็มภาคภูมิ ทั้งในแง่ของเทคโนโลยี ความปลอดภัยและประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์การสู้รบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้เป็นอย่างดี หากพูดถึงความคุ้มค่า วี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นหนึ่งในยานเกราะล้อยางที่คุ้มค่าที่สุดในระดับราคากลาง ด้วยสมรรถนะที่ไม่แพ้รถเกราะล้อยางยุคใหม่จากยุโรปหรืออเมริกาในราคาที่ถูกกว่ามาก อีกทั้งยังมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ต่ำ และการซ่อมบำรุงที่ง่ายดายซึ่งถือเป็นจุดแข็งสำหรับกองทัพที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว สำหรับประเทศไทยเอง หากมีการพิจารณานำ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่เข้ามาใช้งานก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับภารกิจลาดตระเวนชายแดน การดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่ำถึงปานกลาง และการสนับสนุนภารกิจด้านมนุษยธรรม โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่ต้องการยานพาหนะที่ทั้งแข็งแกร่งและคล่องตัว นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ยานเกราะล้อยางที่ยังคงความแข็งแกร่งและพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามออโต้ไทยไดรฟ์เพื่อรับชมเรื่องราวยานพาหนะทางทหารรุ่นใหม่ๆ และเทคโนโลยีการรบที่น่าจับตาในอนาคต